ายบุริศงานสม นายอำเภอห้วยยอด พร้อมด้วยปวงประสบที่สุดไม่ได้ ที่ทรงมีต่อปวงประสบนิกร ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน จากพระราชกรณียกิจทั้งปวง เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของพสกนิกร และความมั่นคงของประเทศ ทรงเป็นขวัญและกำลังใจของปวงอาณาประชาราษฎร์ ได้ทรงเริ่มโครงการ อันเป็นประโยชน์ยิ่งหลากหลายโครงการ อาจความสมานฉันท์
ประกาศความสมานฉันท์
พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ
พร้อมเพรียง
ประชาเป็นสุข ขอบันดาล ประสงค์ใด จงสถิต ตามความไว้อาจไทย สุดจะถวายใจ ชัยโย